ตอนนี้ติน่าก็อยู่ที่ระเบียงคอนโดของติน่านะคะ ก็ มาดูวิวแหละ แล้วก็นึกอะไรดีๆออกก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลยนะคะ ก็ให้ดูนะ ตอนนี้ติน่าอยู่อเมริกาก็อากาศก็ค่อนข้างหนาวนิดนึง แล้วติน่าก็แบบว่าเหมือนกับนึกๆย้อนไปอะว่าเฮ้ยเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงวะ เหมือนก็เหมือนเป็นความฝันเลย เหมือนเป็นชีวิตในฝันเลย ได้ไปอยู่ ได้อยู่ในชีวิต ได้อยู่ในประเทศที่ตัวเองชอบ ได้มาอยู่ในบ้านที่ตัวเองอยากอยู่ ได้แบบอยากได้อะไรก็สามารถซื้อได้อะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งแต่ก่อนติน่าก็เคยคิดเหมือนกัน เพราะติน่าไม่ได้มาจากบ้านที่รวย ไม่ได้แบบมาจากบ้านที่มีฐานะมากอะไรเงี้ย ติน่าก็เคยสงสัยเหมือนกันว่าคนที่เขามีตังค์หรือว่าคนที่เขารวยๆอ่ะ เขาทำงานอะไรกันวะ อะไรอย่างงี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูวิววิวแม่น้ำด้วยนะครับ ติน่าก็สงสัยว่าเขาทำงานอะไรกันวะ หรือเพื่อนติน่าเนี่ยสมมติติน่ามีเพื่อนที่แบบว่ามีตังค์หน่อย ติน่าก็สงสัยว่าครอบครัวมันทำอะไร มันทำงานอะไรทำไมมันถึงมีตังค์หรืออะไรอย่างนี้ไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม ติน่าก็ได้ข้อสรุปมานะคะ หลังจากที่ติน่าเรียนจบเนี่ยติน่าก็สังเกตแล้วก็เห็นว่าส่วนใหญ่คนที่รวยนะ คือคนที่รวยเนี่ยจะมีน้อยกว่าคนที่ไม่รวย ถูกไหม คนที่รวยเนี่ยจะทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น เช่นถ้าเราสังเกตดูดีอย่างแบบมาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือว่าบิลเกตส์หรืออะไรเงี้ย ก็คืออะไรก็คือเรียนไม่จบมหาวิทยาลัย ถูกปะแต่อันนี้ติน่าไม่ได้บอกให้ไม่ต้องเข้าเรียนหรืออะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะ แต่สิ่งที่ติน่าอยากบอกคือมันมีทักษะบางสิ่งบางอย่างเว้ยที่ถ้าเรารู้หรือว่าถ้าเรามีเนี่ยมันทำให้เราอะไม่ว่าจะยุคไหนอะเราก็รอดนะคะ อ่าอย่างเช่นตอนที่โควิดมาเนี่ยหลายคนก็ประสบปัญหาใช่ไหมวิกฤตเศรษฐกิจโดน lay off บ้างโดนไล่ออกบ้างถูกออกจากงาน หรือว่าทำธุรกิจที่บ้านหรืออะไรเงี้ยอยู่ดีก็หายไปเลยจากที่เคยได้เงินเดือนหนึ่งอาจจะเกือบแสนแต่ว่าพอโควิดมาปุ๊บหายไปเลยกลายเป็นศูนย์ถูกป่ะ เชื่อว่าตีน่าเป็นหนึ่งในคนที่รอดเว้ยมันจะมีวิกฤตเศรษฐกิจที่แบบว่ามีคนที่รอดแล้วมีคนที่ไม่รอดใช่ไหมตีน่าเป็นหนึ่งในคนที่รอดแล้วก็เพราะว่าอะไรถามว่าเป็นเพราะว่าอะไร มันมีทักษะอย่างหนึ่งที่ตีน่าจะบอกวันนี้นะก็คือทักษะการเรียนรู้เร็วการเรียนรู้และการสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมหรือว่าปรับตัวให้เข้ากับเศรษฐกิจในช่วงนั้น สังคมสภาพแวดล้อมในช่วงนั้นได้อะเนี่ยอันนี้จะทำให้เราอยู่รอดได้ การเรียนรู้เร็วพี่เตี้ยไม่ได้บอกให้กลับไปโรงเรียนกลับไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยตลกโอ้โหใช้เวลาสี่ปีแปดปีนะคะ มันไม่ทันโอเคมันไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเตี้ยชอบเรียนคอร์สออนไลน์มาเตี้ยเรียนเสร็จปุ๊บเตี้ยลงมือทำทันทีเรียนเสร็จปุ๊บเตี้ยลงมือทำทันทีเตี้ยถึงเป็นหนึ่งในหนึ่งในคนที่รอดแล้วเตี้ยไม่ชอบทำอะไรที่ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบทำอะไรเหมือนคนอื่นแต่ว่าจะชอบทำอะไรที่มันแตกต่างกันไปเพราะว่าตั้งแต่เด็กเลยใฝ่ฝันว่าฉันอยากที่จะเป็นคนรวยฉันอยากที่จะมีตังค์ ฉันเพราะว่าเพราะว่าในชีวิตติน่าเคยมีช่วงหนึ่งที่บ้านที่บ้านมีตังค์แล้วสักพักหนึ่งเจอเกิดเศรษฐกิจต้มยำกุ้งโอ้โหตอนนั้นตกต่ำมากตกต่ำมาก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 ก็เลยกลายเป็นคนจนไปโดยปริยายแบบว่าชั่วข้ามคืนแบบนั้นเลยอ่ะก็เลยแบบฝังใจว่าไม่เอาแล้วว่ะไม่เอาแล้วค่ะเราจะทำทุกวิถีทางให้เราไม่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันมั่นคงเว้ยเอาจริงๆตอนนี้มันอาจจะไม่มั่นคงแล้วก็ได้ใช่ไหมเราเห็นสมมติว่าใครทำงานประจำเนี่ยเราจะเห็นที่ทำงานเนี่ยไล่คนในบริษัทออก lay off เพื่อนร่วมงาน lay off ลูกน้องเราออก หรือว่าเราจะเห็นคนที่เพื่อนเราคนรู้จักเราคนสนิทเราหรือใครก็แล้วแต่ที่เคยทำธุรกิจเคยมีกิจการที่บ้านอ่ะตอนนี้ต้องไปทำอย่างอื่นถูกบังคับให้ไปทำอย่างอื่นไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้เหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสามารถพึ่งได้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่รัฐบาลเนี่ยบอกเลยแน่นอน <laughs> มันไม่ใช่มันไม่ใช่เจ้านายของเรามันไม่ใช่บริษัทไม่ใช่องค์กรไม่ใช่หรอรอความช่วยเหลือจากใครแต่มันคือใครมันคือตัวเราเองตัวเราอ่ะจะต้องพึ่งพาตัวเองได้เราจะต้องมีความรู้ความสามารถที่ทำให้เราอ่ะสามารถอยู่รอดได้ทุกสถานการณ์ทุกเศรษฐกิจไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามโอเคไหมเพราะฉะนั้นติน่าก็ฝากไว้เท่านี้เนาะถ้าใครชอบติน่ามาถ่ายอะไรแบบนี้บ่อยๆบอกได้ <laughs> แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากดูอะไรแบบนี้อีกนะคะสามารถติดตามติน่าได้ที่ YouTube เนาะ TiNathan Channel หรือว่า Facebook นะคะ Tina Taylor หรือว่าจะไปตามติน่าใน TikTok หรือว่า ไอ จี ที วี ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ